สวัสดีครับพี่ partner ทุกๆคน พี่ๆพอทราบไหมครับว่าเราสามารถชวนเพื่อนมาขับ Grab และแถมยังได้รับโบนัสอีกด้วย หากเพื่อนสมัครสำเร็จ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการชวนเพื่อนขับแบบใหม่ อยากรู้หรือยังครับ ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเมื่อพี่เข้ามายังหน้าแอป ให้ไปเมนูมุมขวาบน รูปโปรไฟล์ของพี่ๆนั่นเองครับ จากนั้นนะครับให้พี่เลื่อนลงมาจนเห็นเมนูที่ชื่อว่าชวนเพื่อนขับ จากนั้นกดคลิกเข้าไปได้เลยครับ หลังจากกดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ พี่จะเห็นรายละเอียดของโปรโมชั่น ซึ่งจะมีระยะเวลากำหนด หากเพื่อนไม่สามารถขับให้ครบรอบได้ตามระยะเวลาจะไม่ได้รับเงินโบนัสนะครับ และจำนวนเงินที่ได้รับจะแตกต่างกันในแต่ละเดือนด้วยครับ หากอ่านครบถ้วนแล้วให้พี่ๆกดปุ่มชวนเลย เพื่อเลือกช่องทางในการส่งคำเชิญให้เพื่อนที่ต้องการจะชวนนะครับ ส่วนรูปนี้จะเป็นหน้าจอการสมัครของเพื่อนที่ได้รับคำเชิญจากพี่ จะสังเกตได้ว่าหากเพื่อนกดสมัครผ่านช่องทางที่เราส่งให้ จะปรากฏโค้ดของเราบนหน้าจอการสมัครด้วยครับ คราวนี้กลับมาที่หน้าจอของพี่ๆกันนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครสำเร็จแล้วที่หน้าจอของพี่จะปรากฏชื่อเพื่อนคนนั้นๆอยู่ด้วยครับ ทั้งนี้พี่ๆยังสามารถกดคลิกเข้าไปที่ชื่อของเพื่อน เพื่อติดตามความคืบหน้าและจำนวนรอบการขับของเพื่อนๆได้อีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ผมหวังว่าพี่จะได้รับความรู้และเข้าใจในระบบชวนเพื่อนขับใหม่ของเรามากขึ้นนะครับ แต่ยังไงนะครับ อย่าลืมแนะนำขั้นตอนการรับงานให้กับเพื่อนใหม่เราด้วยนะครับ แล้วก็มาชวนเพื่อนขับกันเยอะๆ รับรองโบนัสเพียบแน่นอน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะมีคลิปอะไรมาแนะนำพี่อีก อย่าลืมติดตามนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ